สวัสดีครับ วันนี้ช่องมานะชัยชาแนล ขอนำเสนอเหรียญ10 บาท2สี วาระครบรอบ 100 ปี กรมทหารม้า มหาดเล็ก ที่1รักษาพระองค์ ออกเมื่อปีพ.ศ. 2550 ครับ ด้านหน้า เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครับ
ไทย ไทย อันว่าไทยเฮานี้ได้อยู่ดีย้อนมี พอ สอนให้เฮาเพียงพอ อยู่ไปตามภาคดิน บ่มีใด
สำหรับท่านใดที่ต้องการ ไปสะสมหรือยังขาดเหรียญนี้อยู่ก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับ
โอ้ย โอ้ย
ยินดีที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับผม
พี่น้องเอ๋ย เมืองอีสานเฮาเคยแข่งดินมันแห้งแล้งเป็นฝุ่น บางปีน้ำบ่หนุนเฮ็ดนาหลายบ่ได้เข้าอีสานเศร้าเมื่อยมโน สุดสิโอ้ยแล้วก็โออกอังอยู่ในโอ เอาอีหยังมา ยกออกจากใจบ่มีใด พอหลวงมีโครงการให้ น้ำหาไทยล้น กะมอม ชาวอีสานขอนอบน้อมเหลือล้นหมื่นมานา ถือพิรุณญาติ
ก็ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ก็ช่องมานะชัยชาแนลก็ พยายามจะพัฒนา การทำงานการนำเสนอ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ แนะนำติชมกันได้นะครับ จุดประสงค์หลักเลยคือ 1 ให้ความรู้ให้กำลังใจ เพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ ได้เข้ามาสะสมเหรียญกันนะครับผมขอรับรองว่าเป็นการเพิ่มค่าแน่นอน เป็นการเหมือนเราเก็บเงินฝากไว้ในธนาคารครับผม ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ